มีคนส่งเรื่องนี้มาทางอีเมลนะครับ พร้อมบอกแค่ว่าหากคุณจะเล่าให้ใครฟัง ขอเตือนเขาก่อนว่า อย่าหันกลับไปมอง ผมยังจำได้ว่าตอนเปิดอ่านครั้งแรกนะครับขนลุกวูบตั้งแต่ย่อหน้าแรก เขาเล่าว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อตอนเขายังเป็นนักศึกษาฝึกงาน ปีสุดท้ายของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง คณะสถาปัตย์นะครับ ถูกส่งไปฝึกงานกับบริษัทรับเหมาก่อสร้างเล็กๆในจังหวัดอุทัยธานีครับ ซึ่งเป็นบริษัทของญาติห่างๆที่พอฝากฝังกันได้ โดยหน้าที่หลักของเขาก็คือช่วยดูแลงานปรับปรุงบ้านเรือนไทยหลังเก่าแก่นะครับ ซึ่งทางบริษัทได้รับงานจากเจ้าของใหม่ที่อยากรีโนเวทให้เป็นโฮมสเตย์แบบร่วมสมัยครับ บ้านหลังนั้นนะครับอยู่ลึกจากถนนใหญ่เข้าไปมาก ต้องขับรถผ่านทางดินแดงที่ฝุ่นคลุ้งในตอนกลางวันครับ และลื่นเป็นโคลนในตอนฝนตก ตัวบ้านเป็นเรือนไทยหมู่ขนาดใหญ่ สร้างยกพื้นสูงทุกหลังครับ และเชื่อมต่อด้วยชานไม้ มีเรือนใหญ่ตรงกลางกับเรือนเล็กสองฝั่งที่ดูเหมือนถูกทิ้งร้างมานานครับ เขาบอกว่าตั้งแต่แรกที่เข้าไปยังพื้นที่ก่อสร้างนะครับ เขารู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่าง ไม่อยากให้เขาเข้าไป ต้นไม้รอบบ้านดูร่มครึ้มผิดธรรมชาติ มีเถาวัลย์พันเกี่ยวจนแทบมองไม่เห็นรั้วเดิมครับ เสาเรือนหลายต้นเริ่มผุกร่อน มีกลิ่นเหม็นหืนๆติดอยู่ในอากาศ แม้จะไม่มีอะไรชัดเจน แต่เขารู้สึกเหมือนบ้านกำลังมองเขาอยู่ครับ ถึงเขาจะไม่สบายใจ แต่ก็ต้องทำหน้าที่เหมือนคนอื่น ทุกๆเช้าจะมาถึงก่อนทีมช่างครับ เพื่อร่างแบบโครงสร้างพื้นฐาน ตรวจสอบตำแหน่งเสาใหม่ และวัดพื้นที่สำหรับติดตั้งระบบต่างๆ เขาได้ห้องเล็กๆที่อยู่ในเรือนฝั่งขวาเป็นที่พักชั่วคราวครับ ซึ่งทีมงานที่มาก่อนหน้าก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปใช้ เพราะมีคนเคยฝันร้ายติดกันสามคืน จนต้องย้ายไปนอนในรถครับ ในคืนแรกเขานอนหลับแบบคนเหนื่อย แต่สะดุ้งตื่นกลางดึก เพราะมีเสียงเหมือนมีคนเดินอยู่ใต้ถุนบ้านครับ เสียงฝีเท้านั้นจะช้า หนักๆ ไม่มีเสียงของสัตว์ มันเดินวนอยู่ใต้ห้องเขาอยู่นานหลายนาที ก็จะเงียบไปเหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นครับ เขาพยายามบอกกับตัวเองว่าเป็นเสียงหลอนจากความเงียบ แต่พอคืนที่สองนะครับ เสียงนั้นกลับมาอีก และครั้งนี้นะครับ เขาเห็นเงาดำบางอย่าง ผ่านลอดช่องไม้กระดานใต้พื้น มันเคลื่อนไหวช้าๆเหมือนกำลังย่อง หรือไม่ก็คลานครับ มันไม่มีเสียงพูด ไม่มีเสียงลากขา มีแค่ความรู้สึกเหมือนมีสิ่งที่ไม่ควรมีชีวิตอยู่ เคลื่อนไหวอยู่ใต้ตัวของเขาเองครับ เช้าวันต่อมาเขาลงไปตรวจใต้ถุนที่เขาได้ยินเสียงเมื่อคืน แต่ก็ไม่เจออะไรครับ นอกจากฝุ่นกับรอยตีนเปื้อนดินที่เหมือนของเด็กเล็ก รอยพวกนั้นดูเหมือนจะเดินวนเป็นวงกลมอยู่ใต้ห้องที่เขานอน ก่อนจะหยุดตรงมุมหนึ่งใต้บันไดและจมหายไปกับเงามืดตรงนั้นครับ เขาเล่าไว้ว่าตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาครับ ทุกคืนจะมีเสียงฝีเท้า เสียงบางอย่างคลานผ่านพื้น และบางครั้งก็ได้ยินเสียงเหมือนของหนักตก แต่พอลงไปดูกลับไม่มีอะไรเลย รอยเท้าเมื่อวานก็หายไปเหมือนถูกลบออกด้วยมือใครสักคนครับ พอถึงคืนที่ห้าเขาทนไม่ไหว จึงเอาโทรศัพท์ตั้งถ่ายวิดีโอไว้ใต้ถุน โดยหันกล้องไปที่จุดที่รอยเท้าหายไปในเงามืดครับ คลิปนั้นเขาไม่ได้แนบมาครับ แต่เล่าให้ฟังว่าในตอนที่ดูเทปย้อนกลับไปกลับมา ผมแทบทำโทรศัพท์หล่น เขาเห็นเงาดำคล้ายคน เดินออกมาจากใต้บันไดช้าๆ และไม่มีหัว ไม่มีแขน เงานั้นสูงพอกับคนจริง แต่มันดูเหมือนละลายกับความมืดรอบตัว เดินวนเป็นวงกลมอยู่ใต้ถุนอยู่นาน ก่อนจะค่อยๆหายไปกับเงามืดเหมือนเดิม วันรุ่งขึ้นนะครับ เขาพยายามบอกคนในไซต์งาน แต่ไม่มีใครสนใจจะฟัง ทุกคนแค่บอกว่าให้รีบทำงานให้เสร็จ เพราะจะมีเจ้าของบ้านมาดูความคืบหน้าในอีกไม่กี่วันครับ ตอนนั้นเขาเริ่มฝันร้ายทุกคืนครับ ฝันเห็นคนที่ไม่มีหัวมายืนอยู่ปลายเตียง ฝันเห็นเด็กผู้หญิงตัวเปื้อนดินนั่งอยู่บนพื้นใกล้เสาเรือน และที่แปลกก็คือ ทุกความฝันจะมีจุดร่วมอย่างหนึ่ง เด็กคนนั้นจะยกมือขึ้นมา ชี้ไปที่บันไดเรือน ในฝันคืนที่เจ็ดนะครับ เขาบอกว่าเด็กคนนั้นพูดบางอย่างออกมา แม้จะไม่มีเสียง แต่ปากก็ขยับช้าๆ อ่านปากชัดเจนได้ว่า อย่าหันกลับไป เขาสะดุ้งตื่นขึ้นมาในทันทีครับ พร้อมกับความรู้สึกหนาวเย็นเยือกที่แทรกเข้ามาในร่างเหมือนถูกจุ่มลงไปในน้ำแข็ง มือไม้สั่นอย่างควบคุมไม่ได้ครับ เช้าวันนั้นเขาจึงตัดสินใจเดินไปดูบันไดเรือนที่เด็กคนนั้นชี้ในฝันมาตลอด บันไดนั้นเป็นทางขึ้นสู่เรือนใหญ่ครับ แต่ถูกแผงไม้กั้นไว้ เพราะพื้นด้านบนผุพังและไม่ปลอดภัย คนงานทุกคนได้รับคำสั่งห้ามขึ้นไปครับ จนกว่าจะซ่อมโครงสร้างเสร็จ แต่เขาเล่าว่ามันไม่ใช่แค่บันไดไม้เก่าๆอย่างที่ทุกคนคิด ใต้บันไดนั้นนะครับ มีช่องเล็กๆขนาดพอให้คนมุดเข้าไปได้ เขาสังเกตเห็นเพราะลมพัดทำให้แผงไม้กระดกขึ้นมาเล็กน้อย เผยให้เห็นโพรงมืดๆที่มีกลิ่นอับโชยออกมาเหมือนกับของเน่า เขาเลยตัดสินใจเอาไฟฉายส่องดูครับ และสิ่งที่ทำให้เขาแทบอาเจียน ข้างในนั้นนะครับมีของกองอยู่รวมกันมั่วไปหมด พวงมาลัยแห้งๆ เสื้อเก่าๆ รูปถ่ายขาดๆและตุ๊กตาดินเผาหัวแตก ที่ถูกวางเรียงเหมือนตั้งบูชา บางตัวมีเส้นผมจริงๆพันรอบคอ ที่กลางโพรงนะครับมีเสาไม้ต้นหนึ่งตั้งอยู่เดียวๆ และมีคราบบางอย่างคล้ายเลือดเก่าแห้งติดอยู่เต็มเสา เขาก็เลยย้อนกลับไปถามผู้คุมงานคนหนึ่งแบบอ้อมๆถึงประวัติบ้านนี้นะครับ แต่ก็ได้คำตอบแค่เพียงว่าเจ้าของบ้านเก่าขายไปนานแล้ว ไม่มีใครรู้ว่าบ้านนี้เป็นของใครตั้งแต่แรก และอีกฝ่ายก็เดินหนีไปเหมือนไม่อยากพูดอะไรต่อครับ เขาเริ่มรู้แล้วว่าบ้านหลังนี้มีบางอย่างที่ผิดปกติ และมันน่าจะเริ่มเคลื่อนไหว เพราะเขาไปแตะสิ่งที่ไม่ควรจะยุ่ง คืนนั้นเขาพยายามไม่หลับ ติดไฟไว้ทั่วห้อง เปิดเสียงจากโทรศัพท์ให้มีเสียงรบกวนตลอดเวลา เพราะไม่อยากได้ยินเสียงอะไรอีก แต่เวลาตีสามกว่าๆครับ เขาก็พลอยหลับไปโดยไม่รู้ตัว แล้วเขาก็ฝัน ในฝันนะครับ เขาเดินอยู่ในบ้านหลังนั้น แต่ทุกอย่างเงียบสนิท ไม่มีคนงาน ไม่มีเสียงไม้ลั่น ไม่มีแม้แต่เสียงลม ตัวบ้านดูใหม่เอี่ยม เงางามเหมือนเพิ่งสร้างเสร็จ แต่ไม่มีใครอยู่เลยนอกจากเขา จนกระทั่งเขาเดินไปที่บันไดเรือนใหญ่ และมองขึ้นไป บนชานเรือนนะครับ มีร่างหนึ่งยืนอยู่ตรงมุมกำแพง มันไม่ขยับ ไม่หายใจ แต่เหมือนมองเขาอยู่ด้วยช่องว่างดำสนิทแทนที่ใบหน้า ร่างนั้นค่อยๆก้าวลงมาทีละขั้น ทีละขั้น ทุกย่างก้าวเสียงไม้แหลกดังกรอบแกรบเหมือนจะพัง เขารู้สึกตัวว่าในฝันหัวใจเขากำลังจะหยุดเต้น และอยากจะวิ่งหนี แต่ขากลับขยับไม่ได้เลยครับ แล้วร่างนั้นก็หยุดลงมาที่ขั้นสุดท้าย ไม่ห่างจากเขาเกินสองเมตร ไม่มีหน้า ไม่มีตา แม้แต่ร่องรอยของมนุษย์ และในฝันนั้นนะครับ เขาก็รู้ว่ามันกำลังบอกให้เขาหันกลับไปมอง เขาสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เหงื่อท่วมตัวหายใจหอบแรง เหลือบมองไปที่รอบห้อง ทุกอย่างเงียบสนิท จนกระทั่งเสียงไม้ลั่นใต้ถุนดังขึ้นมาอีกครั้ง ช้า หนัก และชัดเจนขึ้นกว่าทุกคืนที่ผ่านมา แต่ครั้งนี้เสียงมันดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกำลังเดินขึ้นมาครับ เขานั่งตัวแข็งทื่ออยู่บนเตียง ใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมาจากอก เสียงฝีเท้าหนักๆเดินผ่านพื้นไม้ใต้ห้องเขาทีละก้าว แล้วก็หยุดตรงใต้หัวเตียงเขาพอดีครับ แล้วอยู่ๆก็มีเสียงขูดไม้ดังขึ้นเบาๆ เหมือนเล็บหรือของแหลมๆกำลังกรีดพื้นจากด้านล่างช้าๆเป็นเส้นยาวๆครับ เขากลั้นหายใจไม่กล้าขยับแม้แต่นิดเดียว จากนั้นนะครับเสียงก็หยุดลง ก่อนที่ไม้กระดานใต้เตียงจะมีเงาบางอย่างโผล่ลอดขึ้นมา มันไม่ใช่เงาของคน ไม่ใช่สัตว์ ไม่ได้ดูเหมือนอะไรเลย เขาหยิบไฟฉายส่องไปอย่างรวดเร็ว แต่ก็ไม่พบอะไร ทุกอย่างกลับเงียบอีกครั้งครับ เขาลุกขึ้นรีบออกจากห้องไปทั้งที่ยังมืด วิ่งออกมานอกเรือนในสภาพเหงื่อท่วมครับ ข้างนอกไม่มีใครเลย ไม่มีแสงไฟ มีเพียงแสงจันทร์สาดลงมาบนพื้นดินที่เปียกจากฝนเมื่อคืน เขาหยุดยืนหอบอยู่ตรงชานบ้านครับ และนั่นคือจังหวะที่เขาได้ยินเสียงฝีเท้าอีกครั้ง คราวนี้นะครับ เสียงมันมาจากด้านหลัง บนชานเรือนที่เขาเพิ่งเดินผ่านมา เสียงไม้ยวบทีละขั้นทีละก้าว เขายืนตัวแข็งไม่กล้าหันกลับไป เสียงนั้นหยุดลงตรงข้างหลังเขาพอดี ระยะที่ใกล้จนได้ยินเสียงหายใจแผ่วเบา แต่เย็นเยือกเหมือนลมหายใจของคนตายครับ เขานึกถึงคำในฝันที่เด็กผู้หญิงเคยพูดเอาไว้ อย่าหันกลับไป จากนั้นนะครับเขาก็หยิบโทรศัพท์ในกระเป๋าขึ้นมาครับ กดกล้องหน้าเพื่อดูว่ามีอะไรอยู่ข้างหลัง ในหน้าจอโทรศัพท์นั้นนะครับที่สะท้อนภาพจากกล้องหน้าเขาเห็นเงาดำสูงใหญ่คล้ายคน ยืนอยู่ห่างจากหลังเขาแค่ไม่กี่ก้าวครับ แต่สิ่งที่ทำให้เขาแทบช็อกไม่ใช่แค่เงานั้นไม่มีหัว แต่คือมันเอียงตัวเข้ามาใกล้กล้องอย่างช้าๆ เหมือนมันรู้ว่าเขากำลังมองมันผ่านหน้าจอ หน้าจอสั่นเล็กน้อยก่อนจะกลายเป็นสีดำโทรศัพท์ก็ดับลงเอง เขาขว้างมันทิ้งทันทีแล้วก็วิ่งออกมาจากเรือนอย่างไม่คิดชีวิต หัวใจเต้นจนเจ็บหน้าอก วิ่งไปจนพ้นแนวต้นไม้และล้มลงกับพื้นอย่างหมดแรงครับ เขานอนอยู่นานจนฟ้าสางแล้วก็มีรถชาวบ้านผ่านมาเจอพอดีครับ ตอนนั้นนะครับเขาไม่ได้พูดอะไร ก็ได้แต่นั่งเงียบน้ำตาไหลร่างกายสั่นเทาเหมือนคนเป็นไข้จับสั่นครับ หลังจากวันนั้นนะครับเขาไม่เคยกลับไปที่บ้านหลังนั้นอีกแล้วก็ลาออกจากฝึกงานทันที บริษัทนั้นก็ไม่ได้รับงานต่อบ้านหลังนั้นก็ถูกปล่อยร้าง ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่ง เขาบอกว่าหลังจากเรื่องนั้นนะครับเขามักจะเห็นเงาดำในมุมห้องบ่อยๆเวลาอาบน้ำเขาจะเห็นบางอย่างในกระจก บางคืนนะครับเขาจะได้ยินเสียงฝีเท้าบนพื้นไม้ ทั้งที่เขาอยู่คอนโดที่ไม่มีไม้เลยแม้แต่นิดเดียวครับ เขาจบท้ายอีเมลด้วยประโยคสั้นๆที่ว่าผมไม่เคยหันกลับไป แต่ผมรู้ว่ามันยังอยู่ ถ้าคุณชอบเรื่องนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะครับเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อๆไปครับ สำหรับวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ